เอาไปโพสต์เลย ของไอ้เม่ห้องอันนี้ของ
อุ้ยนี่
เอามา
เอา
เดี๋ยว
ของไหว้หาน่ะก็มาบอกแม่ว่าอันกางเกงในเขาหายหมดแม่ก็เลยมา
มัน
กูว่า
เปิดดู
เซลไม่เอาอะไรเลยดิ
อยู่นึกว่าอยู่เว้ย ผมว่าต้องโรคจิตมาเอาแล้วที่แรก ผมแรกก็บอกว่ามันเสียตอนแรกหาอ้อมห้องไว้เด้ ไปมาตอนไหน
มันเขามาห้างไหน
เอาทั้งของผู้หญิงผู้ชายไปเลย
ตั้งผู้หญิงผู้ชาย
ครับ อ๋อมันมีแนวกล่องเอา
อืม
ปาอุปกรณ์พร้อม
โอ้โห
โอ้
ไอ้สัตว์
ของอีคิวน่ะมันโดนเอาโดนก็มู่ว่าว่ามันเอาหลายตัว
กาง กางเกงในกูไปทั้งชุดเลยซื้อมาใหม่ๆนั่นน่ะสีขาวนะโอ้ ร้อยสี่สิบบาทพุ่น
อีคิว
แล้วไม่ใช่แนว
โอ้ตรงนั้นพร้อมเฮ็ดมาตรการใหม่
โอ้มันน่ากลัวดิมันเขามาแบบอุกอาจดีๆเนาะ
มันอันประตู บ่ประตูมันบ่ได้งับแหมเมื่อคืนแม่เบิ่งอันกล้อง
โอ้นี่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 มันเอาใส่นี่เลย
กล้องตัวนี้ประตูมันบ่ได้งับ
นั่นนั่น
แต่เราเข้ามาเราก็งับประตูพร้อม
นั่นมันเอาใส่
มันเอามอไซค์มาจอดเอาอย่างดีเด้คิว
มันขี่มอไซค์มาจอดเลย
เออแล้วมอไซค์มันก็คันใหญ่เด้
อ๋อเนี่ยเนี่ยอ๋อ
ขี่มีใบเลย
โอ้
เอามันบ่คิดว่าคนอยู่ข้างในดิวะ
เอาปูน
พุ่นน่ะเบิ่งพุ่นน่ะมันเอา
อือหือ
พุ่นน่ะมันบ่แสดงว่ามันเอามันน่ะกองไว้แล้วมันเอา
ห้อง
เอาเอา
เข้าเที่ยเดียวบ่
อืมมันยัดใส่เสื้อไว้
โอ้ย
คือสิดีใจหลายเนาะเบิ่ง
อืม แล้วบ่ขี้เดียดเนาะ
จังว่าอยู่ ไม่ไม่คิ้วขี่ใจไว้คิ้ว
โอ้ผมซักอย่างดีเลยเมื่อคืน
รอมันจะขึ้นกันนะ
นี่โอ้โหจอบโอ้โหห้องกูเลย
อืมพุ่นน่ะ
ตอนตีหนึ่ง
อ๋อมันไปเอาของอื่นอีก
ที่ไหนคะที่ไหน
โอ้ยบ่ทันได้นอนอยู่ตอนนั้น
ที่สองอ๋อตอนฝนตกวันเตะ
โอ้ยอุไอ
มันนำมาอีเหรออีคิวอีอีคิวอะไรกัน
มันวนเอาแต่ห้องกูเลยนะ
อืม
เสือในก็เอาไปบ่วะ